ใส่ลงไปเลยครับ ต้มแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง มาเลยพี่น้องแซ่บๆครับบาดนี้ ต้มเปรดปลาไหล โอ้ เตรียมทานอาญะพี่น้องเลย แซ่บครับ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผมมาครับพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูเด็ดครับผม จัดหม่องจัดหยังออกบอคือเก่าครับผม เมนูเด็ดของพ่อน้องออมก็คือนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมเนาะ ปลาไหลครับผม มาพี่น้องต้มปลาไหลครับมื้อนี้ ผักกระซอยไว้เรียบร้อยครับผมต้มแซ่บๆพี่น้องเลย หม้อข้างก็ เริ่มเดือดแล้วครับผมรอหม้อเดือดหน่อยครับ ขั้นตอนแรกเอาเครื่องตะไคร้ลงไปครับผม มะขาม ต้มส้มครับมื้อนี้ แซ่บเลยพี่น้องใบมะกรูดครับ ข่าอ่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ใส่ประกอบพร้อมครับ ใส่เป็นหน่วยไปเลยประกอบนี่ เอาละ หอมเนอะ ขามดิบครับ เดี๋ยว รอหม้อต้มเดือดเดี๋ยวจะเอาปลาไหลลงไปครับผม ครับผมหลังจากที่ หม้อต้มของเรา เดือดครับผม ใส่ปลาไหลลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต้มแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง วางไว้ก่อน ตามด้วยพริกครับ เพิ่มความเผ็ด มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันครับผม แซ่บๆโลดมื้อนี้แซ่บๆกันพอน้องออมครับ บรรยากาศ วันหยุดครับผม แล้วก็วันสูญเสียครับ แม่น้องออมอยู่โรงพยาบาลครับมื้อนี้ แม่ออม กูดมันลุกอยู่ครับ แท้งครับ พ่อน้องออมเลยบ่ได้ลงคลิป 2-3 มื้อครับผม ยังไงก็ฝากให้ด้วยครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม มักก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับ พ่อน้องออมก็ ทำหน้าที่ต่อไปครับในเมื่อ น้องเขาบ่อยากอยู่นำก็ เอาใหม่ครับผม เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องเด้อ ว่าเริ่มตักฟองออกครับ ฟองขาวตักออกครับ ทิ้งไว้ประมาณนี้ครับ ไป เก็บผักนำกันครับพี่น้องครับบัดนี้ไปเลยครับ มาครับพี่น้องครับ มาเก็บผักนำกันครับบัดนี้ผักพ่อน้องออมที่พ่อน้องออมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้พ่อไม่ได้ซื้อครับพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ก็ได้กินครับผม พาพี่น้องมาเก็บไปต้นหอมไปใส่ ต้มปลาไหลครับ ตะไคร้ นี่ผักกาดครับผม ผักกาดหิน งามๆครับมาขี่งัวงามขี่งัวพี่น้อง สีลาวกำลังงามครับนี่หมูนี่แต้มใหม่ๆพี่น้องเอ้ย กวางตุ้งครับผม นี่ก็ผักกาดขาวครับ พี่น้องเก็บผักกันครับผม ถอนเป็นต้นเลยพี่น้อง นี่ ถอนเลยครับ สองต้นพอแล้วพี่น้องเอ้ย ผักงามๆครับ มีต้นหอม ปลูกเอง ต้นใดดีแหละพี่น้องเอาต้นนี้ดีกว่าเนาะ ถอนเลย นี่บักชีใบเลื่อยครับพี่น้องครับงามขนาด พ่อน้องออมเปิดสปริงเกอร์ใช้เลยครับผม เอาขี้งัวใช้อาทิตย์ละครั้ง ไปครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งหม้อต้มเขาครับบัดนี้ ว่ามันสุกหรือเปล่า หลังจากที่ต้มไปสักพักก็ตักฟองออกครับ ฟองข้าวตักออกครับนี่ ช้อนออกครับ ต้มใส่บักกอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งบักกอกครับ หน่วยบักใหญ่ แตกหมดละ เอาเดี๋ยวมันก็เปื่อยออกเลยหรอกพี่น้อง เนี่ยเอามาเบิ่งกันครับ พี่น้องครับหลังจากที่ ต้มไว้โดนเติบครับผม ต้องต้มโดนครับปลาไหลมันตัวใหญ่ย่านบ่เปื่อยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปคือ การปรุงครับใส่บีตูลงไปครับดับคาวครับผม ต้นหอม ใส่ลงไปเบิดเลยครับ ปรุงครับปลาร้าอ่อนซ้อนเราครับผม น้ำแดงตรงใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ยังไงแซ่บยังนั้น เดี๋ยวหน่อยนึงครับ ตามด้วยชูรสครับผม ใส่ปลาร้าอ่อนซ้อนเข้าไป ได้กินออกหวนๆพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆกันพอออมโลดมื้อนี้ ต้มปลาไหลตัวใหญ่หรือว่าต้มเอี้ยนนะครับต้มเป็ด เดี๋ยวพอออมชิมกันพี่น้อง อ่อนเค็มเดี๋ยวใส่น้ำปลาหน่อยนึงครับ มาครับใส่น้ำปลาครับ หน่อยนึง น้ำแดงลงตรงพี่น้องเอ้ย จังซี่พี่น้องเอ้ยไปแซ่บๆกันครับ มาเลยพี่น้องแซ่บๆครับบาด ต้มเปรดปลาไหล โอ้ เตรียมทานอาญะพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ สวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงนึงครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับผม ต้มเปรดปลาไหลแซ่บๆของน้องออมต้มเองครับ เข้ากับเตรียมกล้องเขาแล้วครับพี่น้อง มึงต้มปลาไหลพี่น้องเอ้ยมึง น้ำเหลืององตรงใส่ประกอบพร้อมครับ แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ปากหน่อยแน่พี่น้องคือเก่าเหรอครับ แซ่บๆกันครับผมมาพี่น้องมาไม่ต้องมีที่ต่อน้ำ แก้วข้นๆ แก้วพริกบก สดน้ำหนึ่ง ตัวใหญ่พี่น้อง ต้มแล้วใหม่ๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างบ่อก็ครับ แซ่บพี่น้อง โอ้ โหยังไง ให้ปลากิน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับ คำใหญ่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเสียงรถ อาจจะรำคาญเนี่ย กินอิ่มแล้วก็จะได้ไปฮับแม่น้องออมครับ ขูดมดลูก แท้งลูกครับ จากที่บ้านเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขาว่าอยากอยู่น้ำ สงสัยว่าท่านพร้อม ท่านพร้อมอยากมาเกิดครับ เนื้อปลาไหล แน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย เปื่อยครับ ปลาไหลพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สุดเท่านั้น สุดยอดของปลาคือปลาไหลนะพี่น้อง เนื้อหวาน บ่มีขาวครับ สูตรเนี่ย ย่านแต่ขาวเดี๋ยวเบิดเลยพี่น้อง ใส่ขาอ่อน ต้มใส่กรอก ขามๆแซ่บฮะ เอาติดมือ เอาครับเมนูนี้ก็ถือว่าผ่านครับผมพอออมชิมแล้ว ฝากเอาเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์มากดไลค์ถือใจกดแชร์ครับผม สุดท้ายนี้ พ่อน้องออมจะขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้า EP หน้าจังไหนก็จะมาเบิ่งนำกันว่าพ่อน้องออมเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินครับผม EP นี้ ขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับผม ลำลำรวยๆทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ